ตำนานราชวงศ์หยินหยาง การผสานพลังแห่งสันติภาพ ในยุคสมัยโบราณมีตำนานเล่าขานถึงราชวงศ์หยินหยาง ซึ่งเป็นราชวงศ์ที่ปกครองด้วยปัญญาและความยุติธรรม ราชวงศ์หยินหยางมีสองผู้ครองบัลลังก์คือจักรพรรดิหยิน และจักรพรรดินีหยางที่ทำหน้าที่ในการสร้างความสมดุลในอาณาจักร จักรพรรดิหยินเป็นผู้ปกครองที่มีความแข็งแกร่งและเด็ดขาด ส่วนจักรพรรดินีหยางเป็นผู้มีปัญญาและความเมตตาทั้งสองผู้นำทำงานร่วมกันในการปกครองอาณาจักร ให้มีความสงบสุขและเจริญรุ่งเรือง อย่างไรก็ตามในช่วงเวลาหนึ่งเกิดภัยพิบัติและสงครามที่มาจากกลุ่มผู้มีพลัง เงามืด ที่ต้องการยึดอำนาจ และสร้างความโกลาหลในอาณาจักรกลุ่มเงามืดนี้มีความสามารถในการควบคุมพลังมืด และสร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชน จักรพรรดิหยินและจักรพรรดินีหยางต้องหาทางยับยั้งกลุ่มเงามืดและฟื้นฟูความสงบสุขให้กับอาณาจักรพวกเขาจึงต้องออกเดินทางไปยัง วัดโบราณเสี่ยวหลง ซึ่งเป็นสถานที่ที่เชื่อกันว่ามีพลังแห่งหยินหยาง